น้ำมันก็แพงไม่ลงสักทีแต่อยากใช้รถไฟฟ้า แต่ก็มีความกังวลสูงใช่ไหมคะ วันนี้โบมีรถทางเลือกให้เลยค่ะ คันนี้จะใช้น้ำมันก็ได้จะใช้ไฟฟ้าก็ดี เพราะเจ้านี้คือ MG HS PHEV ค่ะ เป็นระบบ Plug-in Hybrid หมายความว่าเขาสามารถใช้งานได้ทั้งระบบน้ำมันที่เติมน้ำมันทั่วไป และชาร์จไฟฟ้าได้ หรือว่าเรียกว่า Plug-in Hybrid แน่นอนค่ะ รูปลักษณ์รูปทรงและบอดี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเทียบกับรถไฟฟ้าเนี่ยสวยกว่าแน่นอนนะคะ และที่สำคัญออปชั่นคือจัดมาให้เต็มเหนียวเต็ม max เหมือนกันเพราะป้ายแดงอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนกว่าบาท และถ้าใครบอกว่ามันลดราคาแล้ว ก็เหลือเพียงแค่หนึ่งล้านกว่าบาทเท่านั้น แต่คันนี้ค่ะ คันนี้วันนี้ให้ราคาไม่ถึง เจ็ดแสน บาท ก่อนจะไปดูราคาเดี๋ยวมาดูออปชันกันก่อน ออปชันตัวแรกเลยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีมาให้แล้วนะคะ ออปชันด้านในจัดเต็มมากมาพร้อมกับความสวยงามที่เป็น ambient light รอบคันค่ะ แล้วก็หลังคาแบบ panoramic sunroof ออปชันแน่นบอดี้ด้านนอกสวยด้านในหรูหราตัดกับสีครีมแล้วก็สีกรมค่ะ พร้อมกับ panoramic sunroof แบบเต็มบานแบบนี้จะขับไปดูดาวก็ได้นะคะหรือว่าใครที่บอกว่าบางทีต้องพาลูกๆไปสวนสัตว์ซาฟารีซาฟารีเวิลด์นะคะอยากให้ลูกได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติก็สามารถโผล่หัวเข้าไปได้ที่บริเวณซันรูฟได้เช่นเดียวกันคันนี้มาพร้อมกับระบบ iSmart ค่ะพ่อบ้านพ่อบ้านอยากตามแม่บ้านแม่บ้านอยากตามพ่อบ้านคันนี้สามารถตรวจสอบสถานะรถได้จากมือถือของคุณนั่นเองค่ะ ข้างในคันนี้ให้สภาพอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือใหม่มากๆ ข้างในมีอะไรให้บ้างมีกล้อง สามร้อยหกสิบ นะคะแล้วก็ดื่มด่ำไปกับเครื่องเสียง Bose ที่รับประกันการันตีว่าเสียงโคตรดี แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวช่วยเบรกด้านหน้าปัดกับเข้าเลนเตือนออกนอกเลนนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Apple CarPlay หรือว่า Android Auto คันนี้เรียกว่าออปชันเนี่ยนะคะหลักล้านสมราคาจริงๆนะคะออปชันที่เทียบกับรถยุโรปได้เลย และอีกอย่างหนึ่งสามารถซ่อนความอเนกประสงค์ได้ด้วยนะคะเบาะหลังสามารถพับเรียบ หกสิบ สี่สิบ ได้เผื่อวันไหนอยากเอาไปขนของวันไหนอยากเอาไปใส่ของอะไรก็ตามนะสามารถที่จะวางของได้จากเบาะหลังเลยก็คือพับแล้วก็คือเรียบได้เลยค่ะที่สำคัญคันนี้ค่ะ ราคาหน้าร้าน เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บอกแล้วนะว่าป้ายแดงถึงจะลดแล้วก็ราคาล้านกว่าอยู่ดี วันนี้มือสองคันนี้เงินออกรถไม่ต้องใช้ค่ะทุกคนคะเงินออกรถไม่ต้องใช้เนี่ยเอาไปเลยราคาสุดพิเศษค่ะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จากหน้าร้าน เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทไม่ต้องทำอะไรเลย กดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญทุกคันมีไฟตรวจสภาพเพื่อรับประกันโครงสร้างให้เรียบร้อยแล้วด้วยว่ารถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแล้วก็รับประกันเลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ้าคันนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้บอดี้แบบนี้ เดิมๆรอบคันแบบนี้ค่ะ เข้าศูนย์บริการปกติมีศูนย์บริการรองรับให้แล้ว และป้ายทะเบียนเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนป้ายทะเบียนกทมให้ด้วยนะคะ ใครสนใจคันนี้ตอนนี้พนักงานบริษัทนะคะเครดิตดีเครดิตเกินปีรับเงินเข้าบัญชีนะคะ เอาไปเลยค่ะสำหรับดอกเบี้ย เจ็ดปี สามจุดเก้าเก้า หรือว่าใครที่ทำอาชีพอื่นๆ ก็สามารถออกได้เช่นเดียวกันมีโปรโมชั่นพิเศษรอทุกคนอยู่ใครสนใจคันนี้จิ้มลิงก์ไปที่หน้าโปรไฟล์เลยนะคะ